เจ้าม้าแสนสวย ชื่อที่ตราตรึงอยู่ในใจของเราทุกคนเป็นสัญลักษณ์ของการผจญภัยความกล้าหาญและจิตวิญญาณ ที่ไม่ย่อท้อนับตั้งแต่ที่หนังสือเล่มนี้ได้เผยแพร่ออกมา มันได้สร้างความประทับใจให้กับผู้อ่านมากมายเจ้าม้าแสนสวย เชิญชวนให้เราก้าวเข้าสู่โลกของมัน เราจะได้มองโลกผ่านสายตาของมัน เรียนรู้ถึงพลังของความเมตตาพ้นของความโหดร้าย และพลังของความหวังที่ไม่เคยดับสูญ นี่คือเรื่องราวสำหรับผู้ที่ต้องการมองโลกในแง่ดี เหมือนกับสีสันอันงดงามของพระอาทิตย์ขึ้นเหนือท้องทุ่ง ใน Black Beauty เราจะได้เดินทางไปทั่วดินแดนอันกว้างใหญ่ของประเทศบราซิล เราจะได้เห็นทุ่งหญ้าเขียวขจี เมืองที่คึกคักและฟาร์มอันแสนสม การผจญภัยของ Black Beauty ดึงดูดผู้อ่านทุกเพศทุกวัย จากทุกชนชั้น เรื่องราวของเขาเป็นอมตะและเข้าถึงทุกคนมันจะเข้าไปสัมผัสหัวใจของเรา ทุกคนเราจะได้สัมผัสถึงความเจ็บปวด และร่วมยินดีไปกับความเมตตาที่เขาได้รับระหว่างการเดินทาง ดวงตาของ Black Beauty ทำให้เรามองเห็นโลกในมุมที่ต่างออกไปเป็นเครื่องเตือนใจว่า สัตว์ทุกตัวสมควรได้รับความรักและความเคารพ เรื่องราวของ Black Beauty แสดงให้เห็น แม้แต่เสียงเล็กๆ เพียงเสียงเดียว ก็สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ การแบ่งปันเรื่องราวของเขา จะช่วยให้เราร่วมกันสร้างโลกที่ดี และน่าอยู่ยิ่งขึ้น เราต้องไม่ลืมที่จะเปิดใจ เห็นอกเห็นใจผู้อื่นและค้นพบพลังของเราต่อไปอีกครั้ง เรื่องราวของ Black Beauty เริ่มต้นขึ้นในโลกที่เต็มไปด้วยสีเขียวและชีวิตชีวา ลองนึกภาพทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ที่ปกคลุมไปด้วยหญ้าสีเขียวสดชื่น อาบไหลด้วยแสงแดดอันอบอุ่นของยามเช้านั้น ที่แห่งนี้ในสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบ พระเอกของเราได้ยืนหยัดบนขาของตัวเองเป็นครั้งแรก แบล็คบิวตี้เกิดมาอย่างมีอิสระปราศจากความกังวลและภาระหน้าที่ เขาเล่นและวิ่งเล่นเคียงข้างแม่ของเขา แม่ม้า ชื่อดัชเชส ผู้ซึ่งไม่เคยทิ้งเขาให้อยู่ลำพัง เขาเล่นซุกซนกับลูกม้าตัวอื่นๆ ดวงตาของเขาเปล่งประกายด้วยความสุข นี่คือวันแห่งวัยเด็กที่ไร้เดียงสาของเขาเต็มไปด้วยความสุข และอิสรภาพที่วัยเยาว์เท่านั้นที่มอบให้ได้ แม่ม้าสีดำตัวนี้มีขนที่ดำเงางามดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความรักความอ่อนโยน เธอเป็นมากกว่าแม่ สำหรับ Black Beauty เธอเป็นทั้งครู ผู้พิทักษ์และเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุดของเขา เธอสอนให้เขาอดทน สอนให้เขารู้จักความอ่อนโยน ผ่านการสัมผัส และสอนให้เขารู้สึกสงบ ผ่านช่วงเวลาที่พวกเขาอยู่ด้วยกัน เธอสอนให้เขารู้จักแยกแยะพืชมีพิษจากพืชที่กินได้ เสียงร้องเบาของเธอ บอกทิศทางที่ถูกต้องให้เขาเสมอ เมื่อพวกเขานอนเคียงข้างกัน เหมือนเธอจะร้องเพลงกล่อมให้เขาหลับฝันดี Black Beauty เติบโตอย่างแข็งแรง และกล้าหาญภายใต้ความรักและการดูแลของแม่ เขามีความรัก มีความปลอดภัย และมีโลกทั้งใบที่เต็มไปด้วยความหวังรอคอย เขาอยู่เบื้องหน้า ไม่มีใครสามารถหยุดเวลาได้ เช่นเดียวกับฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยฤดูร้อนค่อยจางหายไป สู่ฤดูไม้ร่วงใบไม้เริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสีทองและสีส้มลูกม้าตัวน้อย รับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงรอบตัวลมเย็นสดชื่นของฤดูใบไม้ร่วง พัดมาแทนที่ความร้อนของฤดูร้อนบอกถึงการเริ่มต้นของฤดูกาลใหม่ ลูกม้าเฝ้ามองดูลูกม้าตัวที่โตแล้ว ถูกพาตัวไปขณะที่แม่ของพวกมันมองตามด้วยความสราความไม่สงบ เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของลูกม้าตัวน้อย เขารู้ว่าวันเวลาที่ไร้กังวลในทุ่งหญ้ากำลังจะจบลง และรู้สึกได้ว่าชีวิตใหม่กำลังรออยู่ โลกภายนอกทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ กำลังเชื้อเชิญให้เขาออกไปผจญภัย วันเวลาแห่งความสุขในทุ่งหญ้าได้สิ้นสุดลงแล้ว ในเช้าวันหนึ่งของฤดูไม้ร่วงอันหนาวเหน็บฟิวรี ถูกพรากจากอ้อมอกของแม่ แทนที่ความอบอุ่นจากอ้อมกอดของแม่ กลับกลายเป็นความเย็นเยือกของโลหะและน้ำหนักของบังเหียน เขาถูกพาตัวออกจากทุ่งหญ้าอันแสนปลอดภัยเข้าไปอยู่ในคอกมืด ความกลัวเข้าเกากุมหัวใจของเขาเขาไร้ทางหลีกหนี ทุ่งหญ้าที่ครั้งหนึ่ง เคยเป็นโลกทั้งใบของเขา กลับกลายเป็นเพียงภาพทรงจำ เจ้าม้าดำเริ่มรู้ตัวว่าโลกภายนอกทุ่งหญ้านั้น มีทั้งความเมตตาและความโหดร้าย เขาได้พบเจอผู้คนที่อดทนและเข้าใจสัมผัสเขาอย่างอ่อนโยน และพูดด้วยน้ำเสียงที่สงบ แต่เขาก็ได้พบเจอกับผู้คนที่มองเขาเป็นแค่เครื่องมือ มีหัวใจที่แข็งกระด้าง และมือที่หนักหน่วง เขาถูกบังคับให้ทำงานหนักโดยไม่หยุดหย่อนลากเกวียน และรถม้า แบกรับภาระความคาดหวังของมนุษย์ เขาได้เห็นความโหดร้ายที่เกิดขึ้นกับเพื่อนม้าด้วยกัน จิตวิญญาณของพวกมันถูกทำลายด้วยความไร้หัวใจและการถูกทอดทิ้งเจ้าม้าดำ ค้นพบว่าโลกใบนี้ไม่ใช่สวรรค์อย่างที่แม่ของเขาเคยบอกเล่าเอาไว้ เวลาผ่านไปสีสันสดใส ที่ Black Beauty เคยเห็นเริ่มจางหายไป เขาได้พบกับโลกที่เต็มไปด้วยเงาและความชราเต็มไปด้วยความโหดร้าย และคอกม้าที่ดูหม่นหมอง เขาเห็นผู้ต่างเร่งรีบโดยไม่สนใจความทุกข์ยากของเขา เขาต้องทำงานหนักเป็นเวลานาน ความหวังของเขาก็ค่อยเลือนหายไป แต่ท่ามกลางความมืดมิด Black Beauty ก็ยังจำความรักของแม่ได้ เขายังคงหวังว่าวันหนึ่งเขาจะได้พบกับความรักนั้นอีกครั้ง ท่ามกลางความวุ่นวายของเมืองใหญ่ Black Beauty ได้พบกับม้าตัวอื่นตัวหนึ่ง คือจินเจอม้าสาวที่แข็งแรงและดื้อรั้น จินเจไม่เคยได้รับความรัก เธอจึงไม่เคยไว้ใจมนุษย์ แต่ภายใต้ท่าทีแข็งก้าว Black Beauty มองเห็นถึงความดีงามในตัวเธอ พวกเขาทำงาน และค่อยๆ ซึ่งกัน มิตรภาพของกลายเป็นแสงสว่างที่มืดมน ในบรรดาม้าทั้งหมดที่ Black Beauty เคยพบมาไม่มีตัวไหนสง่างามเท่ากับปัตตันเขา เป็นม้าแก่สีน้ำตาล ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยร่องรอยของกาลเวลาและงานหนัก แต่ก็ยังความน่าเกรงขาม เขามีเรื่องราวมากมาย ทั้งความเมตตาและความโหดร้าย ความกล้าหาญและความสิ้นหวัง เขาสอน Black Beauty ถึงความอดทนและความเข้มแข็ง ในช่วงเวลาที่ยากลำบากของชีวิต Black Beauty ตั้งใจฟังทุกคำพูดของกัปตันอย่างตั้งใจ คำพูดของกัปตันฝังลึกอยู่ในใจของ Black Beauty ถึงแม้ว่า Black Beauty จะพบเจอกับความโหดร้ายและความยุติธรรมมากมาย แต่เขาก็ได้พบกับความเมตตาบนเส้นทางของเขาเช่นกัน มีมนุษย์บางคนที่มองเห็นคุณค่าในตัวเขามากกว่า จะเป็นแค่สัตว์ใช้งานคนเหล่านี้ มองเห็นความดีงามในดวงตาของเขา หนึ่งในนั้นคือเด็กหนุ่มคนเลี้ยงม้าชื่อโจกรีนหัวใจของเขา ราวกับเข้าใจภาษาของม้า การสัมผัสที่อ่อนโยนของโจ เสียงที่สงบของเขาทุกสิ่งเหล่านี้ เปรียบเสมือนยารักษาแผลใจของ Black Beauty และยังมีชาวนาใจดีคนหนึ่งที่ซื้อ Black Beauty มาเลี้ยงดูตอนที่เขาป่วย และอ่อนแอชาวนาผู้นั้นให้การดูแลและชีวิตที่ดีแก่เขา การกระทำที่แสดงถึงความเมตตาเหล่านี้ เตือนใจเราว่าเราสามารถพบเจอความดีงามได้ แม้สถานที่ที่เราคาดไม่ถึงก็ตาม ท่ามกลางความยากลำบากในแต่ละวันที่ผ่านไปในคอกม้า มีเพียงความคิดเดียวที่ทำให้ Black Beauty รู้สึกสงบใจ นั่นคือท้องฟ้าอันไกลกว้าง ความทรงจำในวัยเยาว์ที่เขาวิ่งอย่างอิสระในทุ่งหญ้าเขียวขจียังคงแจ่มชัดอยู่ในใจของเขา แต่ละวันเริ่มต้นด้วยประกายแห่งความหวังราวกับว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ เหมือนเช่นวันวาน แต่ความจริงอันโหดร้ายของเมืองกับทนที่ปูด้วยหินอันไร้จุดจบก็พรากความฝันอันแสนสั้นนั้นไปอย่างรวดเร็ว แต่ความชราก็ไม่อาจดับความปรารถนาอันแรงกล้าในอิสรภาพที่ Black Beauty รู้สึกได้เปลวไฟในตัว เขายังคงลุกโชนเหมือนถ่านที่ไม่ยอมมอดดับ วันแล้ว วันเล่าเต็มไปด้วยงานหนัก และการถูกจำกัดบังเหียนที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพที่หายไป ตอนนี้กลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของเขา เขารู้สึกถึงความตึงเครียดในกล้ามเนื้อ ความระคายเคืองจากบังเหียนที่เสียดสีกับผิวหนัง แต่สิ่งที่ทำให้จิตวิญญาณของเขาแตกสลายอย่างแท้จริง คือน้ำหนักที่มองไม่เห็น ความเจ็บปวดจากการถูกกดขี่ เขาเห็นม้าตัวอื่นๆต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานจากการเป็นทาสที่โหดร้ายนี้ ถึงอย่างนั้นจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ของเขาก็ปฏิเสธที่จะยอมจำนนต่อความเศร้าโศกอันล้ำลึกนี้ ท่ามกลางความยากลำบาก Black Beauty พบกับช่วงเวลาแห่งความสงบสุข แสงสว่างแห่งความหวังเล็ก ที่ส่องผ่านความมืดมิด รอยยิ้มที่อ่อนโยนจากผู้คนที่เดินผ่านไปมา การลูบไล้ที่คออย่างแผ่วเบา ความทรงจำอันแสนอุ่นกับเพื่อนม้าของเขา สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นพลังใจให้เขาเสมอ เขาได้รับแรงบันดาลใจจากความหวัง และความแข็งของม้าตัวอื่น และการต่อสู้ร่วมกันของพวกเขาก่อเกิดเป็นความผูกพันและความเข้าใจอย่างเงียบ พวกเขาพบกับความอบอุ่นใจในมิตรภาพระหว่างกัน ความบรรเทาและความปลอดภัย และแม้ในขณะที่เขาต้องเดินผ่านท้องถนนอันวุ่นวายของเมือง เขาก็ได้พบความเมตตาจากมนุษย์ ซึ่งช่วยให้เขามีความเชื่อมั่นในโลกนี้อีกครั้ง เส้นทางสู่เสรีภาพนั้น ยาวไกลและเต็มไปด้วยเออปาซันแต่ Black Beauty ไม่เคยหมดหวัง ในที่สุดแสงสว่างก็ส่องมาถึง Black Beauty หลังจากผ่านเรื่องราวเลวร้ายมามากมาย ชีวิตบทใหม่ของเขากำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว จากชีวิตที่เคยรู้จักแต่ความโหดร้าย Black Beauty ได้มาพบความรักที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน จากครอบครัวนี้ พวกเขาโอบกอด Black Beauty ด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาเสียงแฟ่ฟาด เสียงตะโกนโหดร้าย และเสียงอึกทึกของเมืองใหญ่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง สิ่งที่เข้ามาแทนที่คือความเงียบสงบของชนบท เงียบที่ต่างจากความวุ่นวายในเมืองอย่างสิ้นเชิง นั้นที่แห่งนี้ เขาไม่ใช่แค่เครื่องมือในการทำงานอีกต่อไป แต่เป็นสัตว์เลี้ยงที่รักและเป็นที่รักทุกสัมผัส ช่างอ่อนโยนทุกคำพูดเต็มไปด้วยความรักคอกม้าของเขากว้างขวางและสะอาด มีกลิ่นอมของฟางข้าวและเสียงนกร้องแสงแดดส่องผ่านหน้าต่าง เข้ามานำความอุ่นและความสุขมาให้คนของเขา ที่เคยมึนหมอง ตอนนี้กลับเปล่งประกายทุกๆสัมผัสที่อ่อนโยน เป็นเหมือนการปลอบประโลมกล้ามเนื้อที่เหนื่อยล้า และหญิงสาวที่ดูแลเขาก็ทำอย่างทนุถนอม ราวกับว่าทุกการเคลื่อนไหวของเธอคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับ Black Beauty ผู้คนที่แสนดีด้วยท่าทางและคำพูดที่อ่อนโยนทำให้ Black Beauty กลับมามีศรัทธาในความดีอีกครั้ง พวกเขาพูดคุยกับเขาราวกับว่า เขาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงเด็กด้วย ดวงตาที่เป็นประกายใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่เคียงข้างเขา ลูบไล้ของเขาและเล่าความลับให้เขาฟัง เสียงหัวเราะและความไร้เดียงสาทำให้หัวใจของ Black Beauty เต็มไปด้วยความสงบเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ Black Beauty รู้สึกปลอดภัย เขาสามารถพักผ่อนได้โดยไม่ต้องกลัว เพราะเขารู้ว่าเขามีคนรักและห่วงใยอยู่รอบตัว เขาไม่ต้องกลัวความโหดร้ายความเจ็บปวด และภาระของชีวิตที่ไม่ยุติธรรมอีกต่อไป ในสถานที่ที่เงียบสงบแห่งนี้ Black Beauty ได้พบกับที่หลบภัยบ้านที่เขาสามารถมีความสุขได้เสียที ความยากลำบากและความโหดร้ายทั้งหมดถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง แม้ว่าฟูเรียจะต้องเผชิญกับเรื่องราวเหล่านั้นมากมาย ในชีวิตวันเวลาอันมืดมนเหล่านั้นได้ผ่านพ้นไปแล้ว และในที่สุดเขาก็ได้พบความสงบสุขที่เขาสมควรได้รับ ตอนนี้เขากำลังเล็มหญ้าอย่างสงบบนทุ่งหญ้าสีเขียวขจีอบอุ่นไปกับแสงแดด และสายลมที่พัดพาเอากลิ่นหอมของดอกไม้ป่ามาแตะจมูกแต่ละวัน เขารู้สึกถึงความสงบสุขอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน รายล้อมไปด้วยอากาศบริสุทธิ์และความงามของทุ่งหญ้า เขารู้สึกถึงพละกำลังที่กลับคืนมาหัวใจของเขา เต็มไปด้วยความสงบและความสุข การได้พักผ่อนและเล่นอย่างอิสระ โดยปราศจากความกลัวทำให้เขามีกำลังใจใหม่ ทั้งทางร่างกายและจิตใจเขาวิ่งเล่นอย่างอิสระกับม้าตัวอื่นๆ ความเยาว์วัยของเขากลับคืนมาอีกครั้งในทุกการเล่น และทำให้เขานึกถึงวันเวลาที่ไร้กังวลความสุขในชีวิตของเขา เบ่งบานอีกครั้งในกลุ่มเพื่อนใหม่นี้เขาได้พบกับความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง เป็นที่ยอมรับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาโหยหามาตลอดสายสัมพันธ์ที่เขามีต่อม้าตัวอื่นๆนั้นลึกซึ้งและจริงใจ ทำไมให้เขารู้สึกถึงครอบครัวและความปลอดภัยเมื่อฤดูใบไม้ร่วงมาเยือน และแต่งแต้มพื้นดินให้เป็นสีทองและสีแดง ฟูเรียรู้สึกขอบคุณอย่างสุดซึ้ง ภูมิทัศน์ที่เปลี่ยนแปลงไป สะท้อนถึงเส้นทางชีวิตของเขาเอง จากความยากลำบากไปสู่ความสงบสุขและความสุขอย่างเต็มเปี่ยม เขายังมีชีวิตอยู่ ปลอดภัย และรายล้อมไปด้วยความรัก ความเอาใจใส่และความสงบสุข องค์สถานที่แห่งนี้ทำให้เขานึกขึ้นได้ว่ายังคงมีความดีงามอยู่ในโลกใบนี้ เรื่องราวของเขาเป็นตัวอย่างของความอดทนและความกล้าหาญและเตือนใจ เราว่าความหวังไม่มีวันตายแม้ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดการเดินทางจากความเจ็บปวดไปสู่ความหวังของเขา เป็นเรื่องราวที่ซาบซึ้งเกี่ยวกับพลังแห่งชีวิต และจิตวิญญาณที่ไม่ย่อท้อ แม้จะต้องเผชิญกับอันตรายการสูญเสียและการต่อสู้เพื่ออิสรภาพ แต่สัญญาแห่งทุ่งหญ้าสีเขียวขจีไม่เคยจางหายไปไหน เป็นสัญลักษณ์ของความสงบสุขที่สามารถพบได้ในที่ที่ไม่คาดคิดที่สุด และพลังแห่งความเห็นอกเห็นใจที่สามารถเยียวยาบาดแผลที่ลึกที่สุดได้ ทุ่งหญ้าสีเขียวขจีไม่ใช่เพียงสถานที่ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความหวัง การเริ่มต้นใหม่ และศรัทธาอันแน่วในอนาคตที่ดีกว่า จากทุ่งหญ้าอันเงียบสงบที่ Black Beauty เติบโตอย่างอิสระสู่โลกของมนุษย์ ที่เขาต้องเผชิญกับความโหดร้าย เรื่องราวของเขากระทบใจผู้อ่านทุกเพศทุกวัย เป็นเรื่องราวที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งไม่มีวันสูญหายไป เพราะข้อความของเขานั้นเป็นอมตะ เป็นเรื่องราวที่ชวนให้เราคิดที่เตือนใจ เราถึงพลังของความเห็นอกเห็นใจความรัก และความเคารพต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิด คุณค่าเหล่านี้ ใช้ได้กับทุกคน Black Beauty กระตุ้นให้เรามองไกลกว่าตัวเอง เพื่อมองโลกจากมุมมองที่แตกต่าง เพื่อสัมผัสถึงความเจ็บปวด และความสุขของพวกเขา เราถูกเชิญชวนให้เข้าใจความรู้สึกของพวกเขา เพื่อทบทวนการกระทำของเรา เพื่อคิดว่าเราปฏิบัติต่อผู้ที่พึ่งพาเราอย่างไร เพื่อให้เราตระหนักถึงผลกระทบของเราต่อชีวิตมนุษย์และสัตว์รอบตัวเรา การกระทำของเราก็เหมือนก้อนหินที่ถูกโยนลงไปน้ำและเตือนใจเราว่าชีวิตทุกชีวิตมีค่า ไม่ว่าจะใหญ่เล็กแข็งแรง หรือมีประโยชน์สำหรับเรามากแค่สิ่งมีชีวิตทุกชนิดสมควรได้รับความเคารพและความเมตตา นั่นคือความจริงที่คงอยู่ตลอดไปในโลกที่เร่งรีบและเฉยเมยในปัจจุบัน ที่ซึ่งความกังวลในชีวิตประจำวันทำให้เรามองไม่เห็นสิ่งที่สำคัญจริงๆ เรื่องราวของ Black Beauty เปรียบเสมือนแสงแห่งความหวัง เป็นเสียง เรียกร้องให้เรามีมนุษยธรรม ซึ่งยืนยันถึงพลังแห่งความรักอีกครั้ง มันเตือนเราว่าความเมตตาไม่ใช่จุดอ่อน แต่เป็นความแข็งแกร่ง มันบอกเราว่า การสัมผัสที่อ่อนโยนคำพูดที่ใจดี การแสดงออกถึงความห่วงใย สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตใครบางคนได้นำแสงสว่างมาสู่เส้นทางของพวกเขา ช่วงเวลาเหล่านี้แหละ ที่ทำให้ชีวิตมีค่าเมื่อเราอ่านหนังสือ Black Beauty จบแล้ว ขอให้เรานำข้อความของเขากลับไปด้วยเก็บไว้ในใจเรา ขอให้เป็นแนวทางในความสัมพันธ์ของเรากับผู้อื่น มาสร้างโลกที่ความเห็นอกเห็นใจ มีชัย ที่ซึ่งความเมตตาคือกฎ ที่ซึ่งชีวิตทุกชีวิตได้รับการเคารพ และการปกป้องที่ซึ่งความรักและความเมตตาหล่อเลี้ยงเรา และที่ซึ่งแสงแห่งความหวังเช่นเดียวกับ Black Beauty ส่องสว่างตลอดไป จงเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณเห็นในโลก และขอให้มรดกของ Black Beauty ดำรงอยู่ในใจและการกระทำของเราตลอดไป ถ้าเรื่องราวของ Black Beauty สัมผัสใจคุณอยู่กับเราต่อ และร่วมค้นพบเรื่องราวน่าประทับใจเรื่องอื่นๆ อีกบอกเล่าสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จาก Black Beauty ในช่องคอมเมนต์ และที่สำคัญที่สุด แบ่งปันข้อความแห่งความเห็นอกเห็นใจนี้ให้กับผู้อื่น เราทุกคนมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ เริ่มต้นจากการแสดงความเห็นอกเห็นใจ และตระหนักถึงการกระทำของเรา เราจะสามารถสร้างคลื่นแห่งความเห็นอกเห็นใจ ที่ยิ่งใหญ่เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ ขอให้เราร่วมกันสืบทอดปณิธานของ Black Beauty ด้วยการใช้ชีวิตอย่างมีเมตตาและความรัก เพื่อร่วมกันสร้างโลกที่ได้รับความรักและความเคารพ ขอบคุณสำหรับเวลาของทุกคน และอย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นที่ตัวเราคลิก ปุ่มด้านล่างเพื่อติดตามช่องของเรา และแบ่งปันวิดีโอนี้ให้กับเพื่อนเทินและครอบครัวของคุณ